สวัสดีค่ะ ช่องชัญญ่าพาลุยพาเลาะชีวิตต่างแดนนะคะ วันนี้พี่ชัญญ่ามีเมนูใหม่ๆนะคะ มาเสนอนะคะ เมนูง่ายๆทำง่ายค่ะ ก็ผัดแตงนะคะ ใส่หมูสับนะคะ ขั้นแรกเราก็นำหมูสับนะคะ ไปรวนกับ รวนให้สุกเลยนะคะเพื่อนๆ เราอาจจะใส่น้ำมันก็ได้หรือไม่ใส่น้ำมันก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนนะคะ พี่ชัญญ่าจะลองไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่าเวลาหมูสุกนะคะ น้ำมันก็จะออกมาจากหมูนะคะ เรารวนไปเรื่อยๆจนหมูสุกนะคะ เดี๋ยวพี่ชัญญ่านะคะ ก็จะใส่พริกแกงนะคะ พริกแกงเนี่ย อันนี้เป็นพริกแกงพี่ชัญญ่าตำมาจากเมืองไทยนะคะ เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ ผัดพริกแกงให้เข้ากับหมูเลยนะคะ เพื่อนๆ ผัดพริกแกงให้สุกนะคะ ส่งกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ชัญญ่าจะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้แห้งจนเกินไปนะคะ ผัดพริกแกงแล้วก็หมูให้สุกเลยนะคะ เพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ พี่ชัญญ่าปรุงรสง่ายๆเลย มีแค่น้ำปลากับผงปรุงรสนะคะ แต่อันนี้แล้วแต่ใครจะปรุงก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบหวานหน่อยก็อาจจะใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะใส่เป็นซอสหอยซีอิ๊วขาว หรือว่าซีอิ๊วดำ หรือว่าซอสฝาเขียวก็ได้นะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวพี่ชัญญ่าจะใส่ฟักแตงลงไปนะคะ ผัดฟักแตงให้เข้ากันเลยกับพริกแกงแล้วก็หมูนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้แห้งจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวรอให้ แกงของเราเดือดนะคะ แล้วก็แตงของเราใกล้สุกนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะชิมรสอีกรอบนึงก็ได้นะคะ ถ้ารสชาติจืดหรือว่าเค็มไปเราก็สามารถปรับรสได้ แต่ถ้ารสชาติโอเคแล้วเราก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ผัดฟักแตงของพี่ชัญญ่า ทำเท่าที่มีนะคะ เดี๋ยวพี่ชัญญ่าจะตักเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆนะคะ มากินกันนะคะเพื่อนๆ เมนูเที่ยงนี้ ถ้าใครมีใบหอมก็สามารถใส่ไปได้นะคะ ใบกะเพราหรือว่าใบโหระพาค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติสีสันนะคะ มากินข้าวกันค่ะ พี่ชัญญ่าฝากกดติดตามและกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย